สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอด ดั้มTeamนะครับ อ๋อเจ้า พี ซี มาทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวพามาดูกันครับว่าเจ้า พี ซี ทำอะไร ดูหัวหน้าเต้ยครับ โอ้โห เอาอีกแล้ว เล่นเสนียนกิ๊กเลย ดูดิ เอาเสนียนกิ๊กอีกแล้วครับ นี่มาชักล่องท่ามกลางสวนทุเรียนครับนี่ นี่สวนทุเรียนนะครับ ปลูกได้ประมาณสองปีหน่อยๆนี่แหละ ดูครับ โอ้โห อีกสักหน่อยเป็นเศรษฐีเลยเนี่ย แถวแถวบ้านบุญรอดเริ่มแล้วนะครับ เริ่มฮิตกันปลูกทุเรียนแล้วครับ บางเจ้าก็ให้ขุดบ่อ บางเจ้าก็เจาะน้ำบาดาล นี่ฮะ ดูผลงานของเสียเต้ย ในการชักร่องน้ำ ชักเพื่ออะไร พอดีเจ้าของอ่ะเขาเจาะน้ำบาดาลแล้วอยู่ข้างๆนั่นแหละ อยู่ข้างๆตรงที่ดินกองไว้แหละครับ เจาะน้ำบาดาลแล้วเอาน้ำมาลงนี่ ลงนี่สักพักหนึ่ง แล้วก็ดึงน้ำขึ้นไปรดน้ำทุเรียนครับ ผมก็เลยถามว่า เอ้า ทำไมไม่ดึงน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมาลดเลยล่ะ ทำไมต้องเอาขึ้นมาใส่บ่อนี่ แล้วบ่อนี่มันจะเก็บน้ำอยู่เลย ความลึกแค่นี้ ไม่ใช่ครับ เขาบอกว่าเขาจะเอาผ้ามาปูรองอีกชั้นหนึ่ง ผ้าสีดำๆอ่ะ เอามารองไว้แล้วก็สูบน้ำบาดาลเนี่ยขึ้นมา มาขังนี่ไว้สักหน่อยหนึ่ง ทิ้งไว้ แล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการดึงน้ำรดต้นทุเรียนครับ บอกว่าเพื่ออะไร เพื่อว่าน้ำบาดาลน่ะมันมีกรดของความเค็มความเปรี้ยวอะไรนี่แหละ ดีไม่มีเผ็ดด้วยนะ หวานพร้อม อ้าว นี่พูดเรื่องเรื่องก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ครับ เอาพูดจากพูดสาระกลายไปเล่นเลยบุญรอด เอาสาระดีกว่า คือลดกรดความเปรี้ยวแหละ ของน้ำความด่างมัน แล้วก็ถึงจะเอาไปรดทุเรียนได้ครับ ไม่ใช่ว่าสูบจากบ่อบาดาลเลยแล้วไปรดเลยครับ ต้องมีบ่อพักน้ำครับ แต่ทีเนี้ยมันขุดบ่อไม่ได้ พื้นที่มันจำกัด มันมีแต่ทุเรียนต้นทุเรียน มันก็เลยต้องทำเป็นร่องน้ำอย่างเงี้ยแหละ สูบมา แล้วก็พอขุดเสร็จแล้วต้องเอาผ้าดางนะ ผ้ากันน้ำนะ มาลองอีกทีหนึ่ง ถ้าสูบมาใส่อย่างนี้ รับรองแห้งหมด น้ำซึมหมด ความลึกแค่นี้เอง ความลึกก็อยู่แค่ประมาณสองเมตรนะครับ แต่ที่มันลึกเห็นลึกนี่เพราะอะไร เพราะว่าหัวหน้าเต้ยปั้นคูขึ้น ปั้นคูสูงมันก็เลยดูลึก จริงๆไม่ลึกหรอก อยู่ประมาณเมตรกว่าแค่นั้นเองครับ อ่ะ บุญรอดมายืนอยู่ตรงนี้เลย อันนี้ผมไม่ได้ปักหลักนะฮะ แค่บอก หัวหน้าเต้ยว่าเขาต้องการแบบนี้เล็งเอา กว้างเท่านี้ลึกเท่านี้เล็งเอาครับ ดูดิ จัดซะสวยเลยดูหน้าเต้ยใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้ว แต่แกมีสองสวนครับ อีกสวนหนึ่งก็ห่างจากนี่ประมาณสองร้อยเมตร เดี๋ยวบุญรอดต้องย้ายเจ้า PC หนึ่งร้อยสามสิบไปขุดแบบนี้อีกบ่อหนึ่ง โอ้โหอนาคตนี่บอกเลยเจ้าของสวนทุเรียนนี่ ได้เงินล้านแน่นอนครับดูว่า อดใจรออีก สามสี่ ปี ได้จับเงินล้านแน่ช่วงนี้ก็ทนุบำรุงไป ก็หมดไปหลายตังค์แล้วเหมือนกันนะคุยกับเขา ทั้งปลูกทั้งอะไร สวนทุเรียนโอ้ย นี่ก็เปรียบเสมือนได้ความรู้ไปนะ บุญรอดไม่รู้หรอกแต่เพื่อนๆที่แถวแถวบ้านมีสวนทุเรียนอาจจะรู้ ก่อนบุญรอดด้วยซ้ำแต่บุญรอดไม่รู้ เพิ่งมารู้วันนี้แหละ ว่าเออ เจาะน้ำบาดาลขึ้นมาแล้วต้องมาพักไว้ก่อน ให้มันหายเปรี้ยวว่างั้นน่ะให้มันหายความเป็นกรดเป็นด่างว่างั้นน่ะ แล้วค่อยดึงน้ำจากบ่อนี่ไปต่ออีกทีหนึ่งรดต้นทุเรียน แต่ระบบท่อประปาน่ะเขาวางไว้แล้วนะ วางไปทุกที่แล้วครับไม่ต้องไปยืนรดให้เมื่อย เปิดน้ำที่เดียวก็ไปได้เลย ไปทุกต้นยางครับนี่นี่ เห็นไหมมันจะมี สปริงน้อยๆนี่นี่นี่ พอเปิดน้ำปุ๊บมันก็จะหมุนเลยพรมเลย ไม่ต้องเหนื่อยถือสายยางไม่ต้องแบกไปให้เมื่อย โอ้ล็อกนี่ก็ยี่สิบห้าไร่ มีสองล็อกก็ห้าสิบไร่ เขาว่าเขามีสามสวนนะ แต่อีกสวนหนึ่งมันอยู่ไกลไป อยู่อีกที่หนึ่งอยู่คนละอำเภอ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกหน่อยเดียวเอง เหลือประมาณแค่สองสามเมตรนี่แหละจะเสร็จแล้ว ดูอีกทีหนึ่งโอ้โห จัดซะแจ่มเลย เจ้าของบอกว่าชอบใจ ไม่มีการวัดไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีแต่เอาไม้เอ้ยมีแต่สายตาบอกชี้เอาแล้วก็ ขุดเอาเลยว่างั้น เดี๋ยวเราไปดูที่เขาเจาะบาดาล เขาเพิ่งเจาะเสร็จไปเมื่อวานนี้นะ นี่แต่ยังไม่ติดปั๊มสูบน้ำเฉยๆนี่ นี่ฮะ ท่อบาดาลครับที่เจาะไว้แล้ว ไม่ขุดบ่อนะบางเจ้าก็ แถวแถวบ้านบุญรอดนี่บางเจ้าก็ขุดเป็นไร่เลยนะเพื่อให้น้ำพอเพียงในการรดต้นทุเรียน ก็อยู่ประมาณกี่ชั่วโมงนี่ก็จะเริ่มครบสองชั่วโมงฮะ กะยังกะไว้ไม่มีผิด บุญรอดกะไว้ว่าสองชั่วโมงก็น่าจะเสร็จ ไอ้นี่เหลืออีกประมาณสิบนาทีก็ครบสองชั่วโมงอ่ะ นี่ฮะบ่อลูกนี้ที่เสียเต้ยขุด สองชั่วโมงเองครับเสร็จแล้ว อยากจะมีแบบเขาเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้เหมือนเขาหรือเปล่าเพราะเราไม่ถนัดเรื่องเกษตร ถนัดแต่เรื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์ อย่างว่าแหละคนเราเกิดมา อาจจะต่างกัน อาจจะ ชอบคนละแบบ ถ้าชอบแบบเดียวกันก็คงจะได้เมียเหมือนกันแล้วครับคนเดียวกัน มันต้องชอบคนละอย่างดิ ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวบุญรอดต้องย้ายไปอีกนะฮะอีกสองร้อยเมตร ห่างจากที่นี่ไปสองร้อยเมตรจะขุดเหมือนกันขุดแบบนี้แหละเหมือนกัน อืม ก็ปล่อยให้หกล้อวันนี้ได้พักผ่อนไม่ได้พักผ่อนหรอก เช็ครถเช็คลาเป่ากองเป่าหม้อน้ำกัน คนไหนที่ว่าซ่อมอะไรก็ซ่อมไป ช่วงว่าง เวลาลุยงานจะได้ลุยเต็มที่ ไม่ใช่ว่าทำงานแล้วมาขอซ่อมนี่ซ่อมนี่ซ่อมนู่นซ่อมนี่ นี่วันนี้บุญรอดก็เลยถามหกล้อเลยว่ารถใครแต่ละคันมีปัญหาอะไรบอกเลยครับ โอ้ นี่ดินข้างล่างสงสัยจะเป็นดินสมองเนี่ย รอยเสียเต้ยขุดไปนี่ นี่ เปียกเละเลยนะ นี่ตักออกมาเป็นทรายน้ำเลย ดีที่ว่าหน้าดินมันหนานะ หนาประมาณเกือบเมตรกว่าสองเมตรเลยยืนแต่งได้สบาย ถ้าหนาประมาณห้าสิบเซนนี่มีโอกาสจมได้เหมือนกันนะ ดูดิพื้นข้างล่างดินสมองนะ น้ำเริ่มซึมแล้วครับนี่ ขุดไปแค่เมตรกว่าเอง ถ้าขุดบ่อลึกประมาณสี่เมตรนี่สงสัยจะจบ คงจะไม่ได้หรอกเพราะดินมันเปียก อ่ะเหลือตรงนี้หน่อยเดียวแหละ เสียเต้ยหัวหน้าเต้ยเรากำลังจะเก็บมุมแล้วนะ หมดแล้วครับนี่นะดึง slope ด้านข้างแล้ว แหม ดึงด้านข้างด้านนี้ สิ้นสุดตรงนี้แล้วครับเก็บแล้วครับ เก็บงานแล้วอ่าเดินถอยหลังไปแล้วเดี๋ยวปัดตรงนั้นอีกสักหน่อยก็จะจบแล้ว จะว่าจะถ่ายให้ดูตอนเริ่มต้นก็ ยังว่าแหละเอาดูตอนจบเลยทีเดียวนี่อ่ะเสร็จแล้วครับเกียร์แล้วกบแล้ว อ่ะเดี๋ยววันนี้บุญรอดดั้มTeam คลิปนี้บุญรอดดั้มTeamขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ฝากติดตามด้วยนะบุญรอดดั้มTeamสำหรับคลิปนี้ บุญรอดดั้มTeamสวัสดีครับ